สวัสดีค่ะทุกคนกินแกงหน่อไม้ไก่ขนมจีนนะคะ ฝีมือยายนิดนะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน กินเลย
สวัสดีจ้า มากินกับ ไอ้นี่น้ำกันเด้อแกงหน่อไม้อยากกิน เยอะทำเยอะแยะเลย
สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ ผักก็มีแค่นี้นะคะ ผักอะไรแม่
<laughs> ผักพาย
ผักพายนะคะ
บ้านนอกเข้านั่นเองผักพาย
หน่อไม้นะคะ แล้วก็แตงแล้วก็ชะอมนะคะ แล้วก็ ถั่วค่ะ
พรุ่งนี้มาดูใหม่นะจ๊ะพรุ่งนี้ทำหลายอย่าง ทำอย่างละนิดละหน่อยวันนี้อยากกินแกงหน่อไม้กับขนมจีน ขนมจีนสะพานใหม่อร่อย พี่สาวเขาก็ชอบอยู่คลองแปดน่ะเวลาไปบ้านน่ะ
หม้อใหญ่นะคะ ไม่ได้ถ่ายหม้อให้ดู
ต้อง
นี
เสร็จต้องไปถ่ายหม้อให้ดูว่ามันเยอะแค่ไหน
่ ตักไปให้คนนู้นคนนี้
<laughs> เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ค่อยไปถ่าย
ข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
กำลังเดือดเดือดอยู่เลย ยายชอบเลือดมันกินง่าย เพราะเรา ขายมาม่านะคุณ เอาเลือดนี่หั่นใส่หั่นเล็กๆเล็กๆกว่านี้นะหั่นเนี่ยหั่นเล็กๆเล็กๆก็ให้เด็กมันทานแล้วก็มีกระดูกไก่ข้อมันนะคุณ แล้วมันจะอร่อยมาก คนเขารู้เยอะแล้วเดี๋ยวนี้เขามากิน <laughs> บางทียายยังต้มไม่สุกเลย ไปบ่ายโมงครึ่งต้มยังไม่เสร็จผู้ใหญ่มาถามเยอะแยะเลย <laughs> ลงไลน์ลงอะไร เขามาหา น้ำมันนัว มาม่าสมุนไพรนะจ๊ะ ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดเยอะๆสมุนไพรหอม มาม่าสมุนไพร ต้องเคี่ยวไว้อีกเคี่ยวไว้นานๆ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
หน่อไม้นี่ต้องเคี่ยวไว้นานๆ
ได้กินทุกอย่างเลยอันนี้อะไร
ต้มในเตาอยู่ หน่อไม้
หน่อไม้
กิน อันนี้
หน่อ ไม้ลุงเขาให้มา
ได้อะไรอ่ะ เนี่ย กุ้งเหรอ
หน่อไม้นะกุ้ง
เดี๋ยว พรุ่งนี้หน่อไม้
หนูยังไม่ชื่อกุ้งยังไม่ชื่อกุ้งเหรอ
อ้าวทำไมไม่บอกยายล่ะคะจะทานก็ต้องบอกยายกุ้งถูกออก ครึ่งกิโล
สั่งรอ
75 บาท
สั่งรอ
ซื้อมาที่ละครึ่งกิโล
สั่งรอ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 
ซื้อมาให้หลานกินบอกจะกินอะไรต้องสั่งยายก่อน
ลงจากรถนะบอกยาย
ก็ ลงจากรถจะบอกยาย
หนูวันนี้หนูไม่ได้บอก
นอนนี้ไม่ชูกุ้งอ่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยกินลูก ไปซื้อมาให้ เดี๋ยวนี้ปีนี้กุ้งมันถูก ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆโลละ170 บาทใหญ่มากเลย น้ำก็อร่อยอยู่นะ เดี๋ยวเคี่ยวอีกหน่อยนะ เคี่ยวมันข้นๆหน่อย ให้หน่อไม้มัน นุ่มๆอ่ะ ไอ้ป้อมมากินน้ำกันเด้อป้อม พนมไพรน่ะมากินน้ำกันเด้อเห็ดเยอะๆเนี่ย เต็มหม้อเลยยายชอบทำเยอะๆ
ไม่รู้พี่อึ่งเป็นไรเข้าโรงพยาบาล
หืม
พี่อึ่ง
โอ้
เห็นลูกโพสต์
อึ่งนั่นน่ะ
อืม
พวก
ว่าจะถามอยู่
พวกนี้ไม่เป็นอะไร
เลือดแกน้อยแกตัวแกขาวเหลือง
ตัวเลือด เลือด เลือดจาง
ทำงานหนัก
เลือดจาง คนทำงานมากทำตั้งแต่เล็กๆ
ทำต่างจังหวัดนะคะ
ทำไร่ทำนา ยายถึงเข้ากรุงเทพ ก็มาได้แฟนกรุงเทพ เขาทำงานกรมทางยายก็สบายไป <laughs> ยายก็ค้าขายกินไป โอ้ยแต่ก่อนขายของดี ได้กำไรเยอะ
ขายของดีก็เจอคนไม่ดีนะคะเอามาอยู่ ก็เก็บแต่ของตัวเองหมด
มันก็ต้องมีมารธรรมดาเราก็ทำบุญทำทานไป
ขายผักดีตัวเองขายไม่ไหวเหนื่อยเข้าไปนอน ไม่ให้มาขายต่อ เขาเก็บซื้อกินคนเดียวหมด
เราก็หากินไป อยากอะไรก็ซื้อกินไป ถ้าเรามีบุญนะแก่เราก็สบายแล้วอยู่กับลูกกับหลานไป กินก็ไม่อดไม่อยาก
คนทำ คนทำกับแม่นะคะเดี๋ยวนี้ก็ลำบาก
กรรมใครกรรมมัน
แต่ก็ไม่โกรธก็เลยเหรอ
อย่าคิดมาก เงินของเรามันก็จะมาหาเรานะ
ขายผักขายดีขายดีมากเลยนะ เขาเก็บฝากเอาของเขาจนเขามีตังค์
เราน่ะ
ไปปลูกบ้านได้
เราอยู่ด้วยลำแข้งของเราเงินของเราเดี๋ยวก็กลับมา
มีลูกคนหนึ่งอยากกินอะไรก็ได้ซื้อกิน เลี้ยงลูกเขาด้วยนะ เรียนเลินด้วย เดี๋ยวนี้เขาก็ลำบาก แต่ไม่โกรธ เราก็ลำบาก
ไม่ยายไม่ลำบาก <laughs> ยายไม่ลำบากหรอกลูกชายเขาก็ให้ตังค์ใช้ลูกสาวเขาก็ซื้อให้กิน <laughs> เราก็รับผิดชอบไปค้าขายก็แก๊กๆไป ยายก็อยู่ของยายสบายไม่ต้องคิดมาก ไปวัดก็ทำบุญทำทาน5 บาท10 บาท20 บาทไป ทำบุญก็เหมือนตักน้ำในตุ่มนั่นแหละ ใส่ทีละขันทีละขัน นานๆไปมันก็เต็มตุ่ม หลวงตาท่านบอก อร่อยอยู่นะ ยิ่งต้มได้ยิ่งจะอร่อยหน่อไม้นี่นะ เจ้านี้อ่อนๆเลย มันทำอ่อนมากเลยยายซื้อกับเขาเป็นประจำ เราซื้อมาไว้ผัดทีละครึ่งกิโล อันนี้เนี่ยถ้าแกงเอาโลหนึ่ง <laughs> แต่ใส่เครื่องเยอะๆ ทำอะไรก็ทำใจให้สบายสบายอย่าคิดมาก ยายถือศีลเข้าพรรษา คืนนี้ขายไก่ ข้าวเหนียวก็พอขายได้ น่องชิ้นหนึ่งข้าวเหนียว5 บาทกล่องนั้นนะ20 บาท ขายได้พอขายได้
ขายดีเลยอ่ะ
เออ
อร่อย
แล้วโครงไก่เราก็มาสับสับสับให้มันนี่ทุบๆให้มันอันนี้ พอเราก็น้ำมันมันก็ออกมาเราก็ทอดได้อีกแล้วก็ ขายเยอะๆเยอะๆคนชอบ เขาไปกินกับส้มตำเขาสั่ง ยายทำแบบนี้ให้หน่อยเขาสั่งเขาไปกินกับส้มตำยายก็เลยทำแบบเอาโครงเนี่ยเอาโครงมาทุบๆเนี่ย
ทำแบบไหน อืม
เขาจะไปกินกับส้มตำไง ขาย
มีคนชอบกินโครงเด็กนักเรียนชอบกินน่อง
เออ ขายหมด กว่าเนื้อ <laughs> เนื้อสะโพก ไปซื้อไก่ในห้างมันสะอาดแล้วก็ โครงนี้นะเนื้อเยอะมากเลยโครงเนี่ย
ย่างค่ะ ผักพายเนี่ยไม่ได้ไม่จับลูกไม่จับ
อย่า ไม่จับนะคะ สวัสดีค่ะเฉยๆลูก
ปั๊บ
<laughs>
ออกมา
เดี๋ยว
ออกมาทางนี้ค่ะ
จ้าจ้า
ออกมาทางนี้ค่ะอย่าออกมาทางนี้
ออกมา
น้องมือก็ใหญ่
ว้าว
ป้าป้า
เออชอบหยอกแม่ชอบหยอกยาย <laughs> อีกหน่อยก็มีเพื่อนแล้ว
เยอะไปแล้ว
ภาษาคนคำเดียวพูดไม่ฟังเลยอะ
เด็กแถวนี้ไม่มีเด็กรุ่นเขาหรอกมีแต่เด็กโตๆไปเล่นกับเขาไม่ได้ กำลังอยากรู้อยากเห็นถามโน่นถามนี่ อยากรู้
ปิดประตูเลยยายบ่น <laughs> รู้มาก
ไม่ฟัง
เล่นได้เอาตัวรอดไม่ได้
ยังเล็กอยู่
โดนเขาแกล้งยอมไม่ได้แกล้งหรอกยอมเขา ไม่ถือสาแล้วคนอยากเล่นด้วยเยอะ เขายอมเขาไง มีคนแถวบ้านเรียกมาเล่นด้วยเล่นด้วย ยอมเขาให้ทำอะไรก็ทำเขาให้ไปนู่นไปนี่ก็ไปอย่างเงี้ยยอม ไม่ขัดเพื่อน
ขนมจีนอร่อยอร่อย ไปซื้อร้านประจำน่ะเขาจะเอาบอกว่ายายเอาของใหม่ๆให้หน่อยนะเขาก็แก่เหมือนยายนี่แหละเขาจะเอาของใหม่ๆให้ บอกเอาเส้นเล็กในหน้ากินสบายเลย เนื้อก็มีนะไม่ชอบกินเนื้อ ทำไก่ทุกวันทุกวันไม่นี่อยากกินแบบนี้ เนื้อก็ใส่เออชอบแคะ
ชอบแคะชอบแคะ อ่า
พรุ่งนี้มากินซุปมะเขือด้วยกัน แกงขี้เหล็ก ย่างหมู มีย่างหมูด้วย มีตำน้ำพริกด้วย ซุปมะเขือ <laughs> วันหยุดต้องกินเยอะๆหน่อย แต่อย่างละ10 บาท 5 บาท <laughs> ไม่ต้องซื้อของแพง นี่ก็ลงทุนไม่มาก หน่อไม้โลนึง แกงเผ็ดมะพร้าวเท่านั้นเอง ไก่เรามีอยู่แล้ว ซื้อมาขาย
เลือดไก่ก็มีอยู่แล้วค่ะ
กินของที่เราขาย เราขายที่ไอ้ที่เรากิน
อร่อยมาก
น้ำอร่อยอร่อย
อิ่มแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ปูและครอบครัวนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย มาดูยายนะ กับข้าวอีสานค่ะ